ปังอีหลีพี่น้องครับผมเพลงรักลูกคนรวย เพลงเปิดตัวอัลบั้มใหม่ล่าสุดของเบียร์พร้อมพงษ์ที่บักหล่าหนุ่มจิระไปเล่น เอ็ม วี นำป๊าดยอดทะลุหนึ่งล้านวิวแล้วพี่น้องครับ และปังคูณสองเพลงเงาะเกี่ยวสาวร้อยล้านวิวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่จักรวาลลูกทุ่งกับบักหล่าหนุ่มจิระนะครับ ตอนนี้ต้องอัปเดตเรื่องราวของเบียร์พร้อมพงษ์เลยพี่น้องครับกับผลงานเพลงใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ รักลูกคนรวยทะลุหนึ่งล้านวิวแบบชิวๆแล้วนะครับหนุ่มจิระมีโอกาสได้ไปเล่น เอ็ม วี พร้อมพี่น้องครับ ต้องบอกว่าอุ้ยทั้งทีมงานทั้งนักร้องทั้งนักแสดงนะฮะทุ่มเทกันถ่ายทำตั้งแต่หกโมงเช้าจนฮอดตีสามเลย เดี๋ยวให้มู่เจ้าไปเมืองภาพบรรยากาศใน เอ็ม วี แหน่จักหน่อย
And action
เบียร์ เบียร์ โอ้ยบักเบียร์ แล้วมึงว่าคิดบ่ฮะว่ามึงสิบ่มีคู่แข่ง
พูดอีกทีพูดอีกที พูดอีกทีนะ เงินรอรถตู้ไหม
นั่นแหละพี่น้องครับผมผลงานเพลงรักลูกคนรวยนะฮะเป็นเมืองแบบเต็มๆได้เลยในเอ่อ จี เอ็ม เอ็ม Grammy Gold Official นะครับผมแต่ว่าอีกแน่นอนนะฮะถ้าเกิดบ่บอกถึงบ่ได้เลย อันนี้กับปังคือกันนะครับ ขอบคุณข่าวนี้นะครับมาจากเพจของ จี เอ็ม เอ็ม Grammy Gold นั่นเองนะครับผมเพิ่นเขียนไว้ว่าจังสี่พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสุดเจ๋งเงาะเกี้ยวสาวร้อยล้านวิว เบียร์พร้อมพงษ์ปลื้มคูณสองรักลูกคนรวยเพลงใหม่ทะลุล้านนี่ ทะลุร้อยล้านวิวไปแล้วเรียบร้อยนะฮะสำหรับเงาะเกี้ยวสาวร่วมทั้งสองเวอร์ชันพี่น้องครับ เพลงรักเนื้อหาละมุนน่ารัก บวกกับน้ำเสียงชวนฝันของเบียร์พร้อมพงษ์เลยเฮ็ดให้เพลงนี้ถูกอกถูกใจพี่น้องแฟนเพลงทั่วประเทศ ถึงขั้นร้องตามหน้าเวทีกันดังสนั่นเลยว่าสันตัว ส่วนล่าสุดผลงานเพลงใหม่พี่น้องครับ รักลูกคนรวยที่เพิ่งปล่อยออกไปบ่กี่มือก็ยอดวิวผ่านหนึ่งล้านแบบชิวๆไปแล้ว ถือว่าเป็นเพลงเปิดตัวอัลบั้มใหม่ในปีนี้ของเบียร์พร้อมพงษ์ได้อย่างสวยงามเลยนะครับ เบียร์พร้อมพงษ์ว่าจังสี่บัดที่นี่พี่น้องครับ ทุกบทเพลงที่แฟนๆให้กำลังใจเบียร์มา ถือเป็นแรงสนับสนุนที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับเบียร์เอง และผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกทุกคน ขอบคุณที่เข้าไปฟังไปชมทุกผลงานเพลงของเบียร์นะครับ ยิ่งเงาะเกี้ยวสาวครบร้อยล้านวิวแล้ว ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับเบียร์และทีมงานทุกคนจริงๆเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เบียร์พร้อมพงษ์มีผลงานเพลงใหม่แล้วก็คือ รักลูกคนรวย หนุ่มจิระกะเล่นเด้อพี่น้องเด้อไปเมืองข่อยแน่ ที่ปล่อยออกมาให้แฟนๆได้สนุกกันในช่วงบรรยากาศสิ้นปีแบบนี้ ฝากเข้าไปติดตามที่ YouTube ของเอ่อ Grammy Gold Official ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยว่าสั้นนี่คือเบียร์พร้อมพงษ์เพิ่นไว้ว่าไว้พี่น้องครับ ในเพจของ Grammy Gold นั่นเองนะครับผม ส่วนผู้ใดนะฮะติดตามผลงานเพลงของเบียร์แล้วกับฝากแจ้กันแล้วกันพี่น้องครับเพราะว่าจะเป็นผลงานเพลงเอ่อสิก่อนแบบว่าถาม หรือว่าผลงานเพลงอื่นๆนะฮะทั้งเก่าและใหม่ซอยสนับสนุนซอยเชียร์ซอยเป็นแรงใจแน่กันแล้วกันนะครับ แต่ว่าพิเศษแน่รักลูกคนรวยหนุ่มจิระกะเล่นนะ <laughs> เป็นหมู่พระเอกผุนเด่นแหละเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับเบียร์พร้อมพงษ์มื้อนี้ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับผมเอามาอัปเดตกันเดี๋ยวถ้าเกิดมีข่าวสารเรื่องราวต่างๆ มาเว้าสู่กันฟังใหม่ในรายการจักรวาลลูกทุ่งสวัสดีครับ